การทวงค่าเช่าค่ะ ครั้งนี้โหดเกินไป แล้วก็มีเหยื่อเป็นเด็กอายุแค่สองขวบเท่านั้นเองนะคะผู้ดูแลห้องอ่ะเห็นเอ้าคนเช่านั่งกินข้าวอยู่แม่ลูกแล้วก็คุณยาย
ครับ อืม
ไปทวงค่าเช่าทวงกันไปทวงกันมาคุยกันไม่เข้าใจ ไปคว้าเอาหม้อทอดไก่ที่มีน้ำมันร้อนๆนะคะ
อืม
สาดใส่บาดเจ็บไปทั้งสามรายเลยนะคะ น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กน้อยค่ะ โดยหนูน้อยวัยสองขวบเนี่ยคุณผู้ชมร้องไห้ออกมานะคะ ด้วยความเจ็บปวด เนี่ยค่ะ
โอ้โฮ น่าสงสารนะ
เสียงของเด็กอ่ะ โอ้โห เนี่ย คือต้องบอกว่าที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอนี่จะเป็นแผลสาหัสค่อนข้างเยอะ จากการที่ถูกน้ำมันร้อนๆเนี่ยมันลวกหน้าไปหมดเลย แล้วมีบาดแผลพุพองด้วยนะคะ นี่ก็มีคุณแม่แล้วก็คุณยายค่ะ ที่พาคุณเปวีนารวมถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลยันฮีเนี่ยเข้ามาดูแลน้อง บาดเจ็บจากการที่ถูกหญิงสาวมาทวงค่าเช่าบ้านสาดน้ำมันร้อนๆใส่ ซึ่งไม่ใช่แค่เด็กนะทั้งคุณแม่ก็โดนที่ตัว คุณยายเนี่ยก็จะโดนที่แขนเป็นแผลนะคะ คุณแม่อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นตัวแทนเล่าให้เราฟังด้วยความเจ็บปวด โอ้โห ดูแผลที่มันพองอ่ะตัวเนี้ย นี่คุณยายนะโดนที่แขนนี่คุณแม่
ครับ
โดนที่ตัวหนักอยู่เลยนะคะ คุณแม่เล่าให้ฟังด้วยความเจ็บปวดเพราะว่าเป็นห่วงลูกน้อยค่ะ แม่บอกว่าเที่ยง สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยพาลูกสาวไปหาคุณยายที่ห้องเช่าย่านสาทรอาศัยอยู่ใกล้ๆกันจากนั้นทั้งหมด สาม คนก็พากันลงมาข้างล่าง นั่งกินข้าวที่ร้านอาหารริมทาง จู่ๆค่ะ ผู้ก่อเหตุคือหญิงวัย สี่สิบเก้า ปี เป็นผู้ดูแลห้องเช่า ย้ำว่าเป็นผู้ดูแลห้องนะคะ ปรีเข้ามาทวงค่าเช่าห้องที่ค้างไว้ สองหมื่น กว่าบาท คุณแม่ก็อธิบายว่าฉันโอนไปแล้วนะ ฉันโอนจ่ายให้เจ้าของห้องไปแล้วหนึ่งหมื่นสี่พัน
อืม
บาท เหลือค้างแค่ แปดพัน เจ้าของห้องคุยกับฉันแล้วว่าเดี๋ยวอีก แปดพัน ค่อยจ่ายสิ้นเดือนได้เธอก็บอกนะว่าเนี่ยมีส่งข้อความคุยกันในไลน์เรียบร้อยกับเจ้าของห้องนะ
อืม เป็นหลักฐานเอาไว้แล้ว
แต่ผู้ดูแลห้องหญิงคนนี้เหมือนไม่เชื่อนะคะ พยายามที่จะแย่งมือถือของคุณแม่ไปดูข้อความในไลน์ ทีนี้คุณแม่ ตีมือหญิงคนดังกล่าว
ครับ
แล้วเหมือนจะดึงมือถือกลับ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทำให้หญิงคนนั้นเนี่ยหันไปคว้าหม้อทอดไก่ ของร้านอาหารที่น้ำมันมันกำลังเดือดปุดๆนะคะแล้วก็สาดใส่แม่ลูกรวมถึงคุณยาย คือจริงๆอ่ะเหมือนต้องการจะสาดใส่คุณแม่นั่นแหละแต่ด้วยความที่ลูกเนี่ยเกาะที่ขาอยู่เนาะ
อืม
แล้วคุณยายก็ยืนอยู่ข้างๆค่ะ โดนไปทั้งหมด สาม คนเลยนะคะ ส่วนคนก่อเหตุก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป ตอนนี้ต้องการจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาทอดไก่ค่ะเป็นร้านขายตามสั่งค่ะเขาทอดไก่อยู่ ใช่เขา หม้อน้ำมันมันอยู่ใกล้ๆเขาเลยค่ะ แล้วเขาจับได้เขาก็จับสาดเลยค่ะ ใช่
อืมเนี่ยวันนี้ทั้ง สาม คนมาขอความช่วยเหลือนะคะ ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลยันฮี ขอบคุณคุณหมอและมูลนิธิปวีนาด้วย เบื้องต้นเนี่ยเรื่องของอาการบาดเจ็บ แผลไฟไหม้คุณหมอประเมินว่ามีความลึกระดับ สอง และมีการอักเสบ เริ่มติดเชื้ออันนี้น่าเป็นห่วงค่ะ มีแผลพุพองทั้งที่ตาที่หน้าต้องนอนที่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดนะ